วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวของที่ซื้อจากร้านพี่ปันปันนั่นเอง พี่ปันปันคนดังของ YouTube นั่นเองนะคะ เราเป็น FC พี่ปันปันนะคะ โอ้ยชอบพี่ปันปันมากๆเลยนะ แล้วก็ซื้อของมาจากร้านพี่ปันปันของที่ซื้อมานั่นคือสกุชี่นั่นเองนะคะ เราซื้อสกุชี่จากร้านพี่ปันปันมาแค่2อันเองนะ คือก็ มันมีอันนิ่ม มันมีอันแบบ slow มากเราชอบนะคะ เดี๋ยวมาดูอันแรกกันเลย <laughs> นี่ อันนี้คือ แบลหรือแบลสคูลมั้ง ไม่รู้ว่าเรียกผิดอะ ลืมชื่อมันแล้วนะคะ อันนี้เราชอบตรงสตรอเบอรี่มันนะ น่ารักด้วย มันไม่ค่อยนิ่มเท่าไหร่นะคะ อันนี้ เป็นแพนเค้ก มั้งแพนเค้ก ข้างหลังก็นุ่มมาก ข้างหลังนิ่มมากนะคะ มีแท็กด้วย ของแท้นะคะ โอเค อันที่สอง อันนี้แหละที่เราบอกว่ามันนิ่มคือปลาไทยากินั่นเองค่ะ นี่ นิ่มมาก นิ่มที่สุด ไม่ได้นิ่มที่สุด คือมัน slow นะ ที่จริงมัน slow กว่านี้อีกนะ slow มากด้วย แต่ว่าเราแกะออกมาเล่นแล้ว บีบไปเยอะหน่อยไง มันก็เลยไม่ค่อยนิ่มแล้วนะคะ นะคะ ที่จริงไอตัวพาทายากิเนี่ยมาเป็นแพ็กเกจธรรมดานะ แล้วก็เอาแกะออกมาใส่ในถุงซิปล็อกนะ นี่นิ่มนิ่มนิ่ม slow มากเลย ทั้งสองอันนี้ชอบมาก ชอบมากเลย ชอบสุดๆเลยนะคะ งั้นวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนก็ไม่มีอะไรแล้วไปกันนะคะ บ๊ายบาย